สวัสดีครับ พบกันบ่ายโมงนะครับ ทางช่อง ClipDED BallDUNG นะครับ วันนี้มี สอง ตัวจาก สอง ถ้วยนะก็คือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์แล้วก็ยูโรปาลีกนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ขอบคุณทาง ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ ท่านใดที่เป็นสายลุ้นสายเชียร์นะครับ มองหาเว็บไซต์กีฬาที่ไว้ใจได้นะครับ ดับเบิลยู แปดแปด เป็นเว็บไซต์กีฬาที่ดีที่สุดในเอเชีย ตอนนี้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาก็ให้เป็นผู้โปรโมทระดับภูมิภาคนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มองหาเว็บไซต์กีฬาที่ไว้ใจได้นะครับ ดับเบิลยู แปดแปด ได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ก็รับ สองร้อยหกสิบ บาทฟรีๆนะครับ ได้เพิ่มจากยอดฝาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีคืนยอดเสียให้ท่านด้วยนะครับ ถ้าผ่านทาง ไลน์ แอท แอท บี โอ เก้าหก ท่านจะได้ตัวคัดจากผมไปทุกวันนะฮะ เมื่อวานหลุดไป เมื่อวานเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ก็วันนี้มาแก้มือกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวรับได้ก่อน สองทุ่มนะ วันนี้ก็เน้นๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่า บอลเต็งเดือนนี้เนี่ยยังทรงๆอยู่นะครับ ก็หวังว่าเดือนนี้จะปั้นบอลเต็งให้ได้กำไรให้ได้นะครับ ท่านใดที่ ได้แอดไลน์มาแล้วก็ทักมารับฟรีๆได้เลยนะครับ รอเช็คดูนะฮะว่าตรงกับที่ใจท่านต้องการหรือเปล่านะครับ ส่วนหน้ากล้องวันนี้นะครับ ผมเริ่มจาก ยูโรปาลีกก่อนนะครับ เป็นเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนะ เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สอง เอาคู่บาร์ซ่ากับแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับ เตะตีสอง เกมแรก หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมนั้นจำได้ว่าเป็นบอลพระป่าด้วยนะฮะ คนแห่เชียร์กันเยอะเลย ผมเองก็ชอบเหมือนกันนะฮะวันนั้นนะครับ ปรากฏว่าเรียบร้อยนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ในรายการบอลถ้วยยุโรปเนี่ยจะมีหลายๆนัดนะครับ ในช่วงหลังที่เราสังเกตเห็นว่าพวกบอลรองเนี่ยมักจะชนะแต้มต่อได้ดีนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็สองคู่เลยนะครับ บอลรองที่มาหมดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นระดับถ้วยที่รองลงมาเนี่ย อย่างพวกยูโรปาลีก ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่ อันนี้เป็นจุดสังเกตจุดแรกนะครับ ผมมองว่าในแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เทไปบอลรองอย่างหนักเลยนะครับ บอลที่ดูเป็นรองเขามักจะไม่ค่อยแพ้ เกินแต้มต่อสักเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายว่าสู้กันได้ เกมนี้บาร์ซ่าเจอแฟรงก์เฟิร์ต เอาเข้าจริงๆแล้วหากเราดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ย แฟรงก์เฟิร์ตไม่ค่อยดีนะฮะ ไม่ชนะใครมาเป็นเดือนละนะครับ แต่จุดที่ผมว่าน่าคิดนิดนึงคือ แฟรงก์เฟิร์ตพอลาเตะรายการเนี้ยยูโรปาลีกเนี่ย ถ้าออกไปเยือน ตั้งแต่นัดแรกยันวันเนี้ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ อย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ย พวกเขาไปเยือนทีมจากสเปนไปเยือนเบติสชนะเลยนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตบุกไปชนะได้ ผมก็คิดว่าทีมนี้ก็มีศักยภาพในในระดับหนึ่งนะครับ แต่ในลีกเนี่ยดูกระท่อนกระแท่นมาก ทีนี้มาดูฝั่งบาร์ซ่า บาร์ซ่าไม่แพ้ใครมา สิบห้า เกมละ ตอนนี้เครื่องติดละ ที่สำคัญคือเล่นในบ้านเนี่ยเหนียวแน่นนะครับ นี่ก็ไปเสียประตูมา สี่ เกมติดต่อกัน ผมว่าตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ในจุดที่ มั่นใจสุดๆ แล้วก็ทุกอย่างกำลังลงตัวไปได้สวยเลยนะครับ วันนี้ด้วยโจทย์ด้วยสถานการณ์เนี่ยมันทำให้บาร์ซ่าเนี่ยจะเสมอไม่ได้นะครับ ต้องต้องชนะไว้ก่อนเล่นในบ้านด้วย ผมเลยมองว่าชนะครับ ทีนี้มาลุ้นกันว่าจะถึง สอง ประตูหรือไม่ ในมุมมองผมคิดว่าถึงในแง่ของว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นทีมที่กล้าได้กล้าเสียพอสมควรนะฮะ ด้วยสไตล์การเล่นแบบนี้ในท้ายที่สุดแล้วจะทำให้ ช่วงท้ายๆเกมจะขาดไปเองนะครับถึงแม้ว่าในเกมเนี่ยอาจจะสู้ได้สนุกก็ตาม นะครับผมมองว่าให้น้ำหนักไปที่โจทย์ของบาร์ซ่าวันนี้เล่นเพื่อชนะนะครับและคิดว่าถึงสองประตูนะฮะ ก็ไปที่บาร์ซ่าครับตัวแรกตัวต่อมายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์แปดทีมสุดท้ายนัดที่สอง เกมระหว่างสลาเวียปรากกับเฟเยนูร์ดนะครับ เตะตีสองเหมือนกันนะก็เกมแรกเสมอกันมาอย่างสุดมันเลยนะซัดกันไปซัดกันมาซัดกันไปซัดกันมาเอ่อผมนั่งดูเกมนั้นอยู่ก็รู้สึกว่า สลาเวียปรากเป็นรองนะดูเป็นรองเฟเยนูร์ดอยู่พอตัวเลยนะฮะในแง่ของรูปเกมนะครับแต่จุดที่สลาเวียปรากเก๋าพอก็คือการเข้าทำของพวกเขาแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้ขึ้นส่งเด่นเพราะว่าทุกๆครั้งที่ขึ้นไปหมายความว่าแนวรับจะเปิดช่องว่างไว้เพราะฉะนั้นเขาขึ้นไปเขาต้องได้จบและเขาทำอย่างนั้นได้ผลที่ออกมาคือไม่แพ้นะครับเฟเยนูร์ดต้องได้บทเรียนจากเกมแรกมาพอสมควรเล่นดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วไม่ชนะเขาเกมนี้ไปเยือนโจทย์เท่ากันว่ากันใหม่ผมว่าซัดกันเต็มซัดกันไปซัดกันมาเนี่ยด้วยด้วยศักยภาพสองทีมเนี่ยเฟเยนูร์ดดีกว่าแต่ในแง่ของสภาพแวดล้อมเจ้าบ้านดีกว่า ผมว่าเฟเยนูร์ดเกมนี้อาจแท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเข้าทางทีมเยือนเนี่ยเฟเยนูร์ดมากกว่าพื้นที่จะมีให้เล่นมากขึ้นนะครับอย่างเกมแรกสลาเวียปรากไปตั้งโซนรับเอาไม่อยู่นะฮะเฟเยนูร์ดหาวิธีเจาะจนได้ผมมองว่าเกมนี้เข้าทางเฟเยนูร์ดครับเฟเยนูร์ดจะไม่แพ้ครับคิดว่าเผลอๆเก้าสิบนาทีน่าจะเป็นเฟเยนูร์ดชนะได้เลยนะครับก็สองตัวครับที่หยิบมา ฝากกันหน้ากล้องนะ บาร์เซโลนาครับที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็เฟเยนูร์ดที่เรทเสมอคิดว่าสองตัวนี้วันนี้น่าจะเข้าวินนะครับท่านใดสนใจก็สามารถตามมาได้นะครับตัวอื่นที่ แอท บี โอ โอ เก้าหก ส่วนทางเพจบู๊แดงวันนี้มีไลฟ์นะครับก็สามารถติดตามได้ช่วงหัวค่ำนะวันนี้ขอให้ทุกท่านสมหวังครับ